เอ๊ะ จิรากรเผย ขวัญเสียมากถึงขั้นนอนไม่หลับ อีกไม่กี่วันจะออกมาพูดทั้งหมดค่ะ จากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปเหตุการณ์สุดระทึก เอ๊ะ จิรากรโดนชกเข้าที่หน้าค่ะ ถูกคนดูบุกขึ้นเวทีต่อยหน้าเต็มๆ ขณะที่เจ้าตัวกำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านรังสิตค่ะ ซึ่งคลิปดังกล่าวเผยผ่าน Facebook ของเบนซ์อาปาเช่ค่ะ ซึ่งเห็นชัดว่าจังหวะที่ชายปริศนาถือแก้ว ปรี่ขึ้นมาบนเวทีผลักกาดกระเด็น ก่อนที่จะชกเข้าไปอย่างจังเลยค่ะ ที่ใบหน้าของนักร้องคนดัง พร้อมกับสาดน้ำในแก้ว จนเกิดเหตุวุ่นวายชุลมุน ซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ล่าสุดเอ๊ะ จิรากรยอมรับว่าเสียขวัญนอนไม่หลับ หลังถูกหนุ่มที่เมากร่าง บุกชกบนเวทีค่ะ ขอเวลาอีก 2-3 วันจะออกมาพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้น และขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา มีรายงานว่าจิรากรค่ะไปแสดงคอนเสิร์ตในงานพ่อขุนเมงรายมหาราช ประจำปี 2566 ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ โดยเจ้าตัวก็กล่าวสั้นๆบนเวทีบอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ยอมรับว่าตอนนี้รู้สึกเสียขวัญและนอนไม่หลับ และขอเวลาอีก 2-3 วันจะออกมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ขอสัมภาษณ์ค่ะหวั่นจะกระทบกับคดี สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ